โอ้ไข่ค่ะจ้ะพี่น้อง ไปลงมานี่จ้ะพี่น้อง
สีสันเลยครับ สวยงามมาก สีเดียวกันเลยครับพี่น้อง พี่น้อง สีสันงามจังครับ
เกิดใหม่ๆเนาะจ้ะ ดอกนี้หลายดอกอยู่จ้ะ
หักเอาพี่น้อง
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
จ้ามาพ้อกับบ่าวสาวไทเลยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดไข่อีกแล้วจ้ะ มาโคกเก่าจ้ะแล้วก็มาเวลาเก่านะจ้ะมา4 โมงแลงจ้ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง มากับพ่อกับแม่กับนาอีกผู้หนึ่งจ้า ดอกแรกจ้ะพี่น้อง
ดอกแรกแหกม่านพี่น้อง
ดินแห้งเลยเนาะจ้ะพี่น้องฝนบ่ตกจ้ะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่น้องแล้วก็อีดอกน้อยจ้ะ แต่ว่าก็มาลุ้นนำกันนะจ้ะพี่น้องเพื่อได้ดอกใหญ่นะจ้ะพี่น้องเพื่อได้ดอกงามเพื่อม่านนะจ้ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าบ่าวสาวไทเลยมื้อนี้อีม่านบ่เนาะจ้ะ <laughs> บรรยากาศ
เป็นตะคือว่าพี่น้องนี่
บ่สูงคือนะจ้ะพี่น้อง แต่ก็มาลุ้นนำกันจ้า
นี่บนสีนี้น้อยหน่อย โอ้ยโอ้โถเยี่ยม เห็ดไข่พี่น้องเจอดอกน้อยๆครับ มาเยอะไปนึงนะพี่น้อง เอามาน้อยมานำคือเก่าครับ
ดินก็แห้งแห้งนะจ๊ะพี่น้องฝนบ่ตกจ้ะ
ลุ้นกันไปพี่น้อง
จีเต็มเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ ข้าวค่ะจ้ะพี่น้อง
หอมพี่น้อง สองดอกพี่น้อง โอ้ คือมีแต่ไซส์น้อยแท้พี่น้อง
มื้อนี้อากาศร้อนๆจ้ะ
เนี่ยเต็มโต
เห็ดไคจ้า ขาใหญ่นะจ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ประจำซอย <laughs> บุขึ้นมาใหม่ๆจ้ะพี่น้อง ขาคว่ำจ้ะพี่น้อง ไต่ลงมานี่จ้ะพี่น้อง
สีสันเลยครับ สวยงามมาก สีเดียวกันเลยครับพี่น้อง ดอกแข็งๆใหม่ๆเลยครับ พี่น้อง มื้อนี้ โอ้ หัวหลุด มื้อนี้เหงื่อท่วมตัวเลยพี่น้อง จิ้ม ตก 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 สีจีครับ รอดสายตามาได้ไง
เอาไม่เอาบ่
เอาเขาเหี่ยวแล้วครับ
น่าสงสารเนาะจ้ะฝนก็บ่ตกให้จ้าพี่น้อง
สองดอกนะครับ
เสียงหักเปาะๆเลยจ้า
แกลอนพี่น้อง เอา
ดอกหนึ่งจ้า โอ้สองดอกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ได้
โอเค อยู่เลย
อยู่คนละ ไอไปเอาจ้า
เอาพี่น้องอย่าดึงข้าวผม งามจังพี่น้อง
อีปกไว้นะจ๊ะ เรามาหาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องว่าอีใหญ่บ่นะจ๊ะ อีเลือตาเพิ่นบ่จ้ะ ได้มาได้แล้วจ้า คือว่าอีบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง
เกิดอยู่กับหน่อไม้พี่น้อง
หน่อไม้จุดจ้ะพี่น้อง หน่อไม้จุดน้อยจ้ะ <laughs> เอาแต่ดอกเข้านะจ้ะ
พี่น้องครับ เสียลมหมดครับ
ดอกบ่สวยจ้าแต่ว่าหอมคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกนะจ้ะ
แห้งๆแห้งหอมพี่น้อง
ตะเวนยังอยู่ถึงสูงอยู่จ้ะพี่น้องบ่ทันตกดินง่ายนะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าอี5 โมงแล้วจ้ะ มาลุ้นนำกันนะจ้ะพี่น้องว่าอีได้เต็มตาบ่นะจ้ะพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่จ้ะที่เฮาปกไว้คลิปก่อนหน้านี้นะจ้ะ เอาขี้หินปกไว้อย่างดีเลย
อย่างเลี้ยพี่น้อง
แต่ว่าดอกหนึ่งไปแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ดอกหนูปกไว้ไปแล้วจ้ะ เพิ่นพอก็ให้เพิ่นได้นะจ้ะพี่น้อง ตอนหนูปกกันใหญ่กว่านี้นะจ้ะประมาณซ้ำ2 นิ้วพุ่นจ้ะ ไว้ เอา
ครับ
เอาแล้วจ้ะ
สวยเลยพี่น้องบักไงครับ
โอ้สองดอกแล้วจ้ะ บ่เห็นดอกเดียวจ้ะ
อู้ดอกหัก
<laughs> หักจอยจ้ะพี่น้องเอา เสียงหักดังเกาะเลยจ้ะ
ขาขี้หินพี่น้อง ศิลปะอย่างนี้น้อง
ดินแห้งคักเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยน้อยจ้ะ
ดอกน้อยก็มีนะพี่น้องผสมกันครับ ไข่ล้วนๆพี่น้อง ใส่นิด ต้องเบาๆพี่น้องเดี๋ยวเขาแตกด้วยครับ
อายเห็ดแตกดอกหนึ่งมาจ้ะพี่น้อง นี่
อันขา
ขาขี้หินจ้ะ
หินขาเขี่ยไม้พี่น้อง ถึงมือนักเลย
เน่าเบิดจ้า
โอ้ยเน่าเบิดนะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเสียดีกว่า
จ้า
ที่ก่อน ไม่มีคนมาเอา ไม่เคยบ่ได้ไปเสีย
อันนี้ก็เน่าจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เขาเป็นเสีย เขาเป็นเสียรถจ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง
ที่เดียวพี่น้อง
มาต่อจ้า
ดัดขี้หิน
เขาดันขี้หินขึ้นแล้วจ้ะ อู้ขายาวเลยจ้ะ
หักไว้พี่น้องพี่น้องว่าหักแล้ว เขาอีเป็นเสียดีนะครับเสียอีบ่ตาย หักเนี่ยตัดเนี่ยพี่น้อง อันได้ยินลึกเขาก็ใช้มีดครับ
มาเดานำกันจ้ะพี่น้องเห็ดปวกจ้ะ
ได้
เห็ดปวกตาบ
ให้พวกสิ
ตอนแรกเราเห็นเป็นอุญุแต่ว่าเห็ดไข่นะจ๊ะ
น้องต้องใช้มีดใหญ่ครับ
ใช้มีดเล่มจ้ะพี่น้อง ขุดได้บ่
เดี๋ยวมีหัก โอ้ยขาเขาย่อแล้วพี่น้อง เกิดอยู่ที่หิน เอาไปเลย
เห็ดปวกบ่คือเห็ดปวกเนาะจ้ะพี่น้อง
เห็ดปวกอะไรน่ากลัว
ให้อายทมนี่ไว้จ้ะ
เริ่มจะค่ำแล้วครับพี่น้อง
เห็ดไข่เพิ่นเฮียเนาะจ้ะพี่น้อง
ได้เฮียครับ
สงสัยเห็ดของเฮาจ้ะ ก็เลยได้เฮียเนาะจ้ะ เห็ดไข่เห็ดเราเองจ้ะ
ค่ำแล้วพี่น้อง แม่ก็มาห้าแล้วครับ มาขอกันกับแม่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งของแม่กันพี่น้อง ได้จากดอก
ทั้งแม่จ้ะพี่น้องเห็ดปวกตาบใหญ่จ้ะ และเห็ดไข่ล้วนๆจ้ะ มื้อนี้เห็ดได้ข้างยางเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า อันยามมื้อเว้นเพิ่นก็มาหลายแล้วก็ดินยักแห้งจ้ะ
หนึ่งดอกสวยๆครับพี่น้อง
หน้าแตกเบิดเนาะพี่น้อง ดินก็แห้งคักแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอฝนเนาะจ้ะพี่น้องแล้วเห็ดอาจจะออกใหม่จ้ะ แต่อีหามาเรื่อยๆอยู่นะจ๊ะ
ว่าพี่น้องสีสันงามจังครับ
เกิดใหม่ๆเนาะจ้ะ ดอกนี้ลายดอกอยู่จ้ะ
หักเอาพี่น้อง ดอกขาวอยู่เทิงครับพี่น้อง
ไป พอได้ จ้า แม่เอิญนะจ้ะ
โอ้สีสัน หอมชื่นใจ
อีกรอบหนึ่งจ้ะ เฮ้แฟดนะจ๊ะ <laughs> พอแก่เบิด
แม่ใจหายพี่น้องแม่บ่เห็นเห็ด
ได้ล่าอยู่จ้ะพี่น้องเกิดนะคาดนะจ๊ะเพราะว่าเมื่อเช้านี่เพิ่นมาไล่นะจ๊ะก็ยังเหลือให้เฮาได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็อันดินก็แห้งจ้ะพี่น้องห้ากับรถแล้วจ้า ไปจ้ะพี่น้อง หน้าแตกเบิดจ้ะ แต่เจียวหอมๆนะจ๊ะ ดินแตกๆแบบนี้หน้าแตกๆแบบนี้แห้งเจียวหอมจ้ะนี่จ้ะพี่น้องอันนี้ของพ่อนะจ๊ะอันนี้ของแม่จ้ะ แต่อันนี้ของพ่อได้ตั้งหลายนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวดอกงามจ้ะแข็งๆเลยจ้ะ ฝุ่นปะนะจ๊ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะอันนี้ของเฮาจ้ะ <laughs> เอาเคียด
พี่น้อง
ตินเข้าไปนะจ๊ะ
เครียดอีไปนำ
ไปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องผลงานของเฮาจ้ะอันมีแต่เห็ดไข่ล้วนๆนะจ๊ะพี่น้องจ้ะยังได้ดอกงามดีอยู่จ้ะพี่น้อง
ได้เห็ดปวกดอกหนึ่ง
จ้ะเห็ดปวกดอกนึงนะจ๊ะ
นี่พี่น้อง
จุ่มเห็ดปวกจ้ะ <laughs> มันฝนปะนะจ๊ะพี่น้องเลยสำนี้ก็ดีแล้วจ้า จะไปแล้วจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> ได้พามาเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง
ถือว่าม่านอยู่พี่น้องอีกน้อยเดียวเต็มตาครับ